บทส่งท้าย หลังจากอันดาพักฟื้นจนร่างกายกลับมาแข็งแรง การแต่งงานถึงได้ถือกำเนิดขึ้น ช้าไปหน่อย แต่ไม่มีใครว่าอะไร ต่อให้มีใครว่า คิมหันก็ไม่แคร์ เขาต้องการทำให้ถูกต้อง แม้จะไม่เป็นไปตามลำดับขั้นตอนตามจารีตประเพณีสังคม เขาก็จะทำ และเป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดในชีวิตอีกคนหนึ่ง ชีวิตครอบครัวเริ่มต้นขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ และถึงจะมีบ้านอยู่แล้ว ซึ่งอันดาก็มีบ้านของเธอเช่นกัน แต่คิมหันก็ยืนยันที่จะซื้อบ้านใหม่อยู่ดี บ้านหลังเดิมมันเล็กเกินกว่าจะอยู่กันได้อย่างสะดวกสบายสำหรับพวกเขาที่มีสมาชิกน้อยๆเกิดขึ้นมา อย่างน้อยเขาก็ต้องการพื้นที่ให้ลูกได้วิ่งเล่นล่ะ ยังไงก็ต้องมีพื้นที่ให้มากกว่านี้ แม้ว่าบ้านหลังเดิมมันก็มีพื้นที่อยู่แล้ว ต้องกว้าง กว้างกว่านี้อีก เพราะคิดอย่างนั้น แถมไม่ฟังคำทัดทานใดจากอันดา คิมหันจึงซื้อบ้านใหม่ตามที่ตั้งใจ ความจริงแล้วอันดาก็เห็นดีด้วย ดีใจด้วยซ้ำที่เขาคิดถึงอนาคตลูก ที่ไม่ดีมีเพียงอย่างเดียวคือชายหนุ่มต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมเป็นเท่าตัว ปกติไม่ค่อยได้นอนอยู่แล้ว พอมีภาระต้องรับผิดชอบมากขึ้นทั้งกิจการที่ขยายออกไป ทั้งภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเข้ามา เขายิ่งทำงานเป็นบ้าเป็นหลังชนิดที่ถ้าไม่หมดแรงคาโต๊ะก็ไม่เลิกรา จนอันดาต้องบ่นเขาเรื่องนี้เป็นประจำ คิมหันจะทำอะไรได้ล่ะ สิ่งที่เธอเตือนมาล้วนเป็นเรื่องถูกต้องทั้งนั้น เป็นเรื่องสำคัญอีกต่างหาก ต่อให้เขามีเงินมากมายมาปรนเปรอครอบครัวแค่ไหน แต่ชีวิตเขาก็สำคัญกว่า และสำคัญกับอันดาและลูกเช่นกัน ทว่าเผลอทีไร คิมหันก็ทำงานเพลินจนลืมเวลาเลิกงานที่กำหนดไว้ทุกที อันดาไม่ได้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นปัญหา เธออาสาทำหน้าที่แม่ไก่คอยจิกให้เขาเลิกงานให้ วันนี้ก็เช่นกันที่คิมหันทำงานเพลิน อันดาเดินเข้ามาเคาะประตูห้องที่เปิดอ้าไว้อยู่ เรียกสายตาของชายหนุ่มให้ละจากจอคอมพิวเตอร์ไปมอง ได้เวลาเลิกงานแล้วค่ะที่รัก เสียงหวานร้องบอก คิมหันระบายยิ้มน้อยๆ ถึงเวลาแล้วเหรอ เร็วจัง ไม่เร็วหรอกค่ะ 2 ทุ่มแล้ว ฉันให้คุณทำงานเกินเวลามาตั้ง2 ชั่วโมง เราตกลงกันที่ 6 โมงเย็นนะคะ คิมหันเหลือบไปมองนาฬิกาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ นั่นสิ เขาทำงานเกินเวลาไม่รู้ตัวอีกแล้วฮะ แต่งานมันยังไม่เสร็จเลย ผมอยากทำอันนี้ต่อให้เสร็จนะ ขอต่อเวลาได้ไหม วิญญาณผีบ้างานเข้าสิงอีกแล้ว อันดาทำหน้ามุ่ยพลันส่ายหน้า ไม่ได้ค่ะ ไม่อนุญาต โธ่อีกนิดเดียวเอง นะที่รัก ให้ผมทำต่อเถอะ นิดเดียวแน่เหรอ เห็นบอกนิดเดียวทีไร มันไม่นิดเดียวทุกที คิมหันยิ้มแย่ ถูกอย่างที่ภรรยาพูด ไม่นิดเดียวหรอก อีกเยอะแยะบานตะไทย ทำยังไงก็ไม่หมดไม่จบง่ายๆ พูดอย่างนั้นเพราะอยากให้เธออนุญาตต่างหาก ถ้าไม่นิดเดียวไม่อนุญาตค่ะ อันดาว่ามาอีก ดุจังเลยครับคุณแม่ ไม่ดุแล้วคิมจะฟังเหรอ พอค่ะ ลุกได้แล้ว ปิดคอมเลย ออกคำสั่งมาอีก คิมหันยังต่อรอง แต่ผมก็อยากทำให้เสร็จก่อนอยู่ดี ไม่ได้เหรอ มันสำคัญมากไหมล่ะคะ คิมหันนิ่งคิดไปครู่ ทุกครั้งที่เขาขออนุญาตเธอทำงานเกินเวลาทีไร แล้วถ้าเข้าสู่สถานการณ์นี้เมื่อไร เธอจะถามถึงความสำคัญก่อนทุกครั้ง แน่แหละว่ามันไม่สำคัญ ทำพรุ่งนี้หรือวันอื่นก็ได้ ไม่ตาย ไม่ช้าเกินไปด้วย เพียงแต่เขาเป็นพวกถ้าทำอะไรแล้วต้องเร่งทำให้เสร็จๆไป เป็นนิสัยที่แก้อย่างไรก็ไม่หายไปง่ายๆสักที ถ้าไม่สำคัญมาก พรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อดีกว่า พักผ่อนเถอะค่ะ สุขภาพสำคัญกว่านะ ไม่ได้รับคำตอบก็คือคำตอบแล้ว คิมหันไม่อยากจะยอมหรอก หากแต่พอเขาเผยอริมฝีปากขึ้นมาหมายจะเถียงอีกครั้ง นิ้วชี้เรียวๆก็ชี้มาที่หน้าเขา อย่าคิดจะเถียงนะ ไม่มีแต่ ไม่มีข้ออ้างแล้ว ลุกเดี๋ยวนี้เลย ไปอาบน้ำแล้วเข้านอน ไปนอนด้วยกัน คราวนี้ชายหนุ่มถึงกับหัวเราะ นอนด้วยกันเหรอ ค่ะ ทำไมคะ หรือไม่อยากนอนด้วยกัน เราก็นอนด้วยกันทุกวันอยู่แล้วนะ ฉันหมายถึงเข้านอนพร้อมกันค่ะ ไอ้นอนด้วยกันน่ะมันนอนด้วยกันอยู่แล้ว แต่เข้านอนพร้อมกันมันเพิ่งจะมีช่วงนี้ที่ฉันคอยจิกให้คุณเลิกงานนี่แหละ อันดาให้เหตุผล คิมหันตระหนักได้ว่าทุกคำพูดของเธอเป็นจริง เขาทำงานหนักเกินไปจนเผลอละเลยเรื่องสำคัญไปเสียแล้วสิ เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละที่เขาควรใส่ใจ เขาต้องลดเวลางานมาให้ครอบครัวให้มากกว่านี้ โดยเฉพาะตอนที่ครอบครัวของเขาและเธอขยายขึ้น พลันสายตาก็เหลือบไปมองความโป่งนูนที่หน้าท้องของอันดา ชีวิตเล็กๆอีกชีวิตถือกำเนิดอยู่ในนั้น ก่อนเจ้าตัวเล็กซึ่งเป็นคนพี่จะวิ่งเข้ามากอดแม่ ส่งสายตามองคนเป็นพ่ออย่างเขาตาละห้อย ดูก็รู้ว่าลูกกำลังจะชวนเขาเล่นด้วย หากแต่ยังไม่พูดจนกว่าจะได้สัญญาณจากแม่ว่าให้พูดได้หลังจากผู้ใหญ่คุยกันเสร็จ ตกลงจะลุกได้หรือยังคะ อันดาว่าออกมาอีกครั้ง คิมหันเกือบจะตอบรับแล้วถ้าเธอไม่ว่าต่อเสียก่อน ถ้าไม่ลุกอย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ รีบๆลุกเลย แล้วไปอาบน้ำซะ เตรียมเข้านอน ดูยังกับเป็นแม่เขาเลย คิมหันหัวเราะให้กับท่าทางนั้น ปากตอบรับ มือทำตามอย่างว่าง่าย ครับครับคุณเมียลุกแล้วครับ ดีค่ะ อย่าเอาแต่ใจ ทำตัวเป็นพวกเผด็จการอีก บ้านนี้ประชาธิปไตยค่ะ อันดาทิ้งท้าย ก่อนพาเจ้าลูกคนโตออกไปรอคุณพ่อข้างนอกก่อน ให้เวลาคิมหันได้จัดการอะไรของตัวเอง ขณะที่คิมหันหัวเราะให้กับคำพูดนั้นไม่เลิก เอ็นดูจนต้องเรียกเธอเอาไว้ อันดา คะ ผมรักคุณนะ คนถูกบอกรักยิ้ม บอกตอบอย่างไม่เขินอาย รักเหมือนกันค่ะ แล้วอย่ามัวพิรีพิไร บอกแล้วไงว่าให้ลุก เดี๋ยวเถอะ ครับครับ หัวเราะให้กันส่งท้ายอีกที คราวนี้ล่ะเขาคงต้องเลิกงานจริงๆแล้ว ส่วนเรื่องบ้านนี้เป็นประชาธิปไตยนั้น เขาเถียงคาใจเลยว่าไม่ใช่ เป็นเผด็จการต่างหาก และคิมหันมั่นใจว่าไม่ใช่ตัวเขาแน่ที่เป็นเผด็จการ ออกคำสั่งเก่งขนาดนี้ เผด็จการตัวจริงคือภรรยาสุดที่รักนั่นล่ะ ตัวเขาน่าเป็นลูกไก่ในกำมือ จะบีบก็ตายจะคลายก็รอด แต่ถ้าอันดาจะรัก เขาก็จะรักเธอให้มาก เยี่ยงผู้ตามจงรักภักดีกับผู้นำในระบอบเผด็จการรักเช่นกัน รัก และเคารพอย่างสูงนะครับ ท่านผู้นำของผม